สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Manchester City Fan Club พรีวิวสถิติ Manchester City เอ เอฟ ซี บอร์นมัธและการคาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริง ก่อนที่ทั้งสองจะลงฟาดแข้งกันในคืนวันเสาร์เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา แมนเชสเตอร์ซิตี้เริ่มต้นการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกของพวกเขาอย่างมั่นใจเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ด้วยการเก็บชัยชนะเหนือเวสต์แฮม สอง ประตูต่อศูนย์อย่างสบายๆ ในการเดบิวต์เกมลีกสูงสุดของอังกฤษให้กับสโมสรใหม่ของเขา เออร์ลิง ฮาแลนด์ไม่ทำให้ผิดหวัง นักเตะทีมชาตินอร์เวย์ทำตามความคาดหวังก่อนการแข่งขันทั้งหมด เขาปรับตัวได้ดีกับเพื่อนร่วมทีมใหม่ของเขา อย่างไรก็ตามความท้าทายที่แตกต่างออกไปมากในตอนนี้ได้นำเสนอทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลา เมื่อพวกเขาจะเปิดเอติฮัดสเตเดียมเพื่อพบกับผู้มาเยือนอย่าง เอ เอฟ ซี บอร์นมัธ ทีมน้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนขึ้นมาสู่พรีเมียร์ลีก หลังจากที่พวกเขามาด้วยความมั่นใจนะครับ หลังจากที่สามารถเอาชนะทีมอย่างแอสตันวิลล่าไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ในเกมเปิดฤดูกาล ดูเหมือนว่าลูกทีมของสกอตต์ ปาร์เกอร์กำลังมั่นใจในฟอร์มการเล่นของพวกเขา อย่างไรก็ตามมีความเป็นไปได้ที่อาจเห็นผู้มาเยือนถิ่นเอติฮัดสเตเดียมเตรียมตัวตั้งรับเพื่อรอสวนกลับการบุกของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ต่อไปนี้คือสถิติที่น่าสนใจก่อนที่ทั้งสองสโมสรจะลงฟาดแข้งกันในคืนวันเสาร์นี้ เริ่มกันที่ฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เออร์ลิง ฮาแลนด์กลายเป็นผู้เล่นคนที่สองที่ทำประตูในการประเดิมสนามพรีเมียร์ลีกต่อจากเซอร์จิโก อังกุโรสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในปี สองพันสิบเอ็ด จอ คอนเซโลมีสถิติการจ่ายบอลมากที่สุดในบรรดาผู้เล่นทุกคนในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ในพรีเมียร์ลีกจำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ครั้ง โรดรี้มีอัตรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในแง่ของความแม่นยำของการวางบอลยาวและการดวลบนพื้น เออร์ลิง ฮาแลนด์ยิงไปแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบสอง ประตูจากการลงเล่น หนึ่งร้อยสามสิบสอง นัดในทุกรายการ นี่ก็เป็นสถิติที่น่าสนใจในฝั่งของแมนซิตี้นะครับ และเราไปกันต่อที่ฝั่ง เอ เอฟ ซี บอร์นมัธนะครับ มาร์ค ทรอเวอร์เป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูเพียง ห้า คนที่สามารถเก็บคลีนชีทในพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้จนถึงตอนนี้ คริส เมฟัมทำการเคลียร์ผู้เล่นในลีกสูงสุดของอังกฤษได้มากที่สุดหลังจากจบการแข่งขันในรอบแรก คริส เมฟัมได้ทำการโหม่งบอลมากที่สุดจากผู้เล่นทุกคนในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม บอร์นมัธเป็นทีมเดียวที่ได้รับการเลื่อนตำแหน่งที่ชนะเกมแรกของฤดูกาล นี่ก็เป็นสถิติหรือว่าเรื่องน่ารู้เล็กๆน้อยๆนะครับก่อนที่ทั้งสองทีมจะพบกัน นี่ก็เป็นข้อมูลในส่วนของ เอ เอฟ ซี บอร์นมัธนะครับ ไปกันต่อที่สถิตินะครับระหว่างที่สองทีมนี้พบกันนะครับ ทั้งสองสโมสรได้เผชิญหน้ากันทั้งหมด สิบเจ็ด ครั้งนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถเก็บชัยชนะได้ทั้งหมด สิบห้า เกมที่จบด้วยการเสมอ สอง เกม และ เอ เอฟ ซี บอร์นมัธไม่สามารถชนะแมนซิตี้ได้เลยสักครั้งนะครับ ในการคุมทีมของเป๊ป กวาดิโอล่านะครับที่พาลูกทีมนะครับพบกับบอร์นมัธทั้งหมด เจ็ด เกม เป๊ป กวาดิโอล่านะครับสามารถพาลูกทีมชนะ เอ เอฟ ซี บอร์นมัธได้ทั้งหมด เจ็ด เกมของเขานะครับที่พบกันในทุกรายการ ครั้งล่าสุดที่ทั้งสองฝ่ายพบกันคือรายการคาราบาวครับเมื่อเดือนกันยายน สองพันยี่สิบ โดยทีมเรือใบสีฟ้านะครับสามารถเป็นฝ่ายที่เก็บชัยชนะไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง และมากันที่เรื่องสุดท้ายนะครับก็คือการคาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงนะครับที่จะลงแข่งขันในวันพรุ่งนี้ของฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นอ d าสันนะครับที่จะลงเป็นตัวจริง หลังจากที่นัดพบเวสต์แฮมนะครับเจ้าตัวสามารถเก็บคลีนชีทเอาไว้ได้ แบ็กซ้ายนะครับก็จะเป็นจอร์คันเซโลแบ็กขวาครายวอลเกอร์ส่วนเซนเตอร์แบ็กนะครับก็จะเป็นรูเบน ดิอาสยืนคู่กันกับนาธานอาเก้ นาธานอาเก้นะครับอาจจะมีโอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงติดต่อกันในนัดที่สามก็ได้นะครับหลังจากที่เจ้าตัวสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในนัดที่ผ่านมา และมากันต่อในส่วนของมิดฟิลด์นะครับกองกลางตัวรับนะครับก็จะเป็นเขาคนเดิมก็คือโรดี้นะครับ ส่วนเควินฟิลลิปนะครับไม่ผ่านความฟิตเนื่องจากได้รับอาการบาดเจ็บเล็กน้อยและไม่สามารถที่จะลงสนามได้ในนัดนี้นะครับ และมิดฟิลด์คู่กลางนะครับก็จะเป็นอิลคาย กุนโดกันยืนคู่กับเควินเดอบรอย และสามประสานจะเป็นใครไม่ได้นะครับนั่นก็คือฟิลโฟเดนแจ็คกิลิชและเออร์ลิงฮาแลนด์ จากรายชื่อ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่เอ่ยมาเมื่อสักครู่นะครับซึ่งจะสังเกตเห็นนะครับว่าเป็นผู้เล่นชุดเดิมนะครับที่ส่งลงพบกับเวสต์แฮมนะครับ มากันในส่วนของรายชื่อผู้เล่นสำรองนะครับสเตฟานออเตกานะครับผู้รักษาประตู ถัดมาก็จะเป็นโมเรโนสกอตต์คาสันลิโกรูอิสนะครับ จอร์จวิลสันเอสบรานจอห์นสโตนแบร์นาโดซิลบาริยัตมาเลสจูเลียนอัลเลสและเลียมเดลป นี่ก็เป็นการคาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงนะครับที่เป๊ป กูดิโอล่าอาจจะส่งลงเพื่อพบกับ เอ เอฟ ซี บอร์นมัธนะครับน้องใหม่ที่กำลังมาแรงและมาด้วยความมั่นใจ และเป็นทีมแรกนะครับที่แมนเชสเตอร์ซิตี้มีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเป็นทีมแรกนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะสามารถคว้าสามแต้มในเกมนี้ได้หรือไม่นะครับ และ เอ เอฟ ซี บอร์นมัธจะสามารถใช้ความมั่นใจที่ชนะแอสตันวิลล่าสองประตูต่อศูนย์ในเกมแรกมาต่อกรกับทัพเรือใบสีฟ้าได้หรือไม่เราต้องติดตามกันต่อไปครับ
ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่รับฟังจนจบ รบกวนทุกท่านกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ